รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับผมช่อง BOY NAVERDIE นะครับ วันนี้เราก็จะมายิงพี่บอมกันนะ ปืนอัดตัวเนี่ยแหละ เขาเรียกว่าปืนอะไรวะ MP5 เลยสักอย่าง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่เราต้องยิงหัวให้ได้ มาดีมาดี เฮ้ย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  ดีดี
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนึงเมาหลอนเมาหลอนเมาหลอน
มา
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอาดูเขาทำตัว
โอเคโอเคโอเค กินยาก่อนมันจะโดนเหลี่ยมไหมเนี่ย เฮ้ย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 
ฝากติดตามช่อง BGS ด้วยครับ
เอ็ดเอาว่ะ BGS เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย จะตายจะตาย BGS กับ NEVERDIE ไหนมันจะแน่นอนกว่ากันนะ
ไม่เปิดหน้านะผมไม่เปิดหน้าผมเอาร้อนร้อนแป๊บนึง
โหผมนี่ไม่ใช่หลอนน่ะนี่ยิงไม่โดนเอง
โผล่มาจังหวะนี้โผล่มา
เฮ้ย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  ตายไปดิ
อ้าว ชนะเนาะ
มันต้องชนะอยู่แล้วทุกคนปืนกลกับ Desert คุณคิดว่าอะไรอ่ะผมได้เปรียบอยู่แล้วไง แล้วผมเนี่ยลงคลิปนี้ไปโดนแฟนคลับของนี่เนี่ย BGS ด่าแน่เนี่ย
คุณบอย
ครับผม
คือไอ้บอยให้หน่อยดิ
ได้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  มีผมมีคำคมให้คุณด้วยคุณบอม
ของพี่ช่องพี่ไม่ได้ลงคลิปนานละเฮ้ยพี่ไม่ได้พี่ลืมอัดคลิปว่ะ
โอ้โหเมาเป็นไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงอัดคลิปก่อน
มาเถอะมาเถอะ โอ้โหมันแบบมันไม่ได้เลยอ่ะ นี่มันต้องงี้มันต้องงี้
ไอวอลมาดิไอวอลไอวอลไอวอล
นี่ทำตัวทรงตึงแต่ขอไอวอลก่อนลูกหนึ่งอันนี้ก็ไม่เอา
ไอบอย บอกเอาไอวอลมาเอาไอวอลมา
มา นี่ไอวอลอยู่กับบอยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ
ทำตัวทรงตึงแต่ขอไอวอลหน่อยลูกหนึ่งนี่ก็ไม่เอา
ดูเขาทำตัว เดี๋ยวดิเอา ดูไอ้ห่าแม่งดูเขาทำตัว
ไม่ทันละ
ผมก็แป๊บหนึ่ง
เอาโอเคโอเคโอเค คุณมีกำลังใจมาดูด้วยไม่ใช่หรอ
ฮะ
กำลังใจของคุณน่ะ
จะเอาอะไรไปสู้เนี่ยกูมีแค่สไนเนี่ยสไนกระบอกเดียวเนี่ย
บอยก็ใช้สไนเหมือนกันบอยก็ไม่ได้อะไรแล้วสไนอ่ะ มาได้อยู่นะ ไม่ได้สับนานแล้วด้วยประมาณสัก ไม่ได้สับนานคือ1 วัน ตาย
เอา ไอ้บอยมึงเก็บสไนให้กูกระบอกนึงดิ
ไม่ทันละ
ไม่ต้องก็ได้กูไม่ต้องการ
มาโอเคโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พี่น้ำโดนนำไป3 ตัวนะครับทุกคน
ฝากติดตามช่อง BOY NAVERDIE ด้วยนะครับ
ฮะ เมาหลอนน่ะดูกู เมาหลอน
ผมอะสไนโนวันบอกเลย อยู่ไหนนะอุ้ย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 
อ๋อไอ้บอยมึงเอาไอ้บอยออกจากกูแบบ
อ้าว เอาโดนเหรอ เฮียโดนเฉยโดนเฉย อะไรครับเนี่ย มาเถอะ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 
อ๋อ กูอยากเออมาดิมาดิมาดิ
อุ้ยเมาช้ามากเลย มาดิมาดิมาดิอุ้ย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  เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคีย์บอร์ดหลอนคีย์บอร์ดหลอน
เอ้า ตายแล้วเหรอ
ครับผมโอเคโอเคได้ได้ โอ้ซื้อสไนได้แค่กระบอกเดียว เฮ้ยขอไอวอลหน่อยลูกนึงขอไอวอลหน่อยลูกนึง
เออ
นี่ไง
ได้
มาละทำตัวทรงตึงแต่ขอไอวอลหน่อยลูกนึงงี้ก็ไม่เอา
บอกตัวเองว่าเปล่า
มาครับมา
วิ่งมาฮะพี่อยู่ตรงป้าย พี่ทิ้งไว้ตรงสระป้ายนะ อยากเอาอยากได้ก็เอา
ได้ ไม่เหลี่ยมนะไม่เหลี่ยมนะ One shot one shot ใส่ one shot ใส่ one shot มา อุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่คล่องแล้วว่ะ เอาใหม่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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย
เอากูจะไม่ออกเอากูยิงปืนไม่ออกเดี๋ยวแป๊บนึงบอยพันยาก่อน
อัน โอเคโอเคโอเค พูดดูดีเมาส์หลอนอะไรหลอนไปมั่วไปซั่วหมดเลยอ่ะ
แป๊บนึงพันยาก่อน
แต่ไม่เป็นไรนะสกอร์ค้ำคอเห็นเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ สกอร์ค้ำคอ อุ้ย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  เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เหลี่ยม เหลี่ยมเตอะ ไม่เป็นไร เหลือแถมหมอกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
เอาจริงแล้ว เอ้า ซื้อสไนให้ก็บอกหนึ่งดี
เมาเอา เอาอะไรของมึงเนี่ย
ขอสไนก็บอกหนึ่ง
เออวิ่งเมาที่พี่
ได้ได้โอเคโอเค
ห้ามเป็นระเบิดอ่ะ
เออไม่ใช้ไม่ใช้ผมเหลี่ยม ผมคุณรู้ป่ะนี่คือใคร BOY NAVERDIE นะเขาไม่ใช้ระเบิดกันหรอก
ตรงพี่เกิดแบบเอาไปเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยร้อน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  วะมาวะ โอ้ยโอ้ยมาวะมาวะ มาวะมาวะ
โอ้โห
อุ้ยมันเออเฉยๆแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
เป็นไง
กูสามไม่ยิง กูสามไม่ยิงเขาโดนเขาทำตัว
แล้วเมื่อกี้กำลังสับแบบเมื่อกี้สับสไนอยู่ผมมีคลิป ดูได้
พี่ก็มีคลิปดูได้ดูได้
โอเค
พี่ไม่ยิงแต่ยิงไปนัดหนึ่ง
ไม่ยิงแต่ไปนัดหนึ่งละ มา
ไอ้บอกกูอยู่ไหนวะกูลืมอ่ะ
บอยไม่ได้ซื้อนะไอวอลด้วย
เหี้ยกูกำลังแต่งวงอยู่
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว เอาเฮ้ย
โอ้เขามาคอยถึงที่เลยว่ะ
มาดิมาดิ
ไอ้แป๊บนึงกู
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
พันยาก่อน
ได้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  เฮ้ยมือติดมือติดมือติด
อ่ะ เดี๋ยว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 กูร้อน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 
เฮ้ยหลอนเหมือนกันหลอนเหมือนกัน
อ่ะอ่ะ
เอาเลยไหม เอาว่ะ
เอา กูยิงไม่ได้อ่ะเอาง่ายคือกูยิงไม่ได้ มันกระตุก มันไม่ได้กระตุกหรอกคือ
เอา
ไม่ถูกอ่ะ
เป็นไรไหมเนี่ยเมื่อกี้แบบเห็นช็อตเด็ดเลยอะแบบ ยิงโดนเต็มกลางตัวนะเกาะแตกคาหน้า
มันต้อง Barrett ด้วย Barrett มันลั่นเร็ว
ยิง
พอยิงแล้วมันแบบพอกูเล่น snipe แบบเนี้ย ยิงแล้วกระสุนมันไม่ออกเฮ้ยเป็นคนที่ชอบสับเร็วด้วย
อื้อหือ
มัน
บอกว่าสับเป็น
ลั่นช้าสไนอ่ะไอเนี่ย
สับแบบคล้ายพายุอะรู้จักเปล่า
AW อ่ะ
อันนี้AW อะเนาะ
โอ้เกินไปละเกินไปละ
คาที่อะคาที่อะ เอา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  เอาอะมาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย โอ้โห
มาสิยิงไม่ได้หรอก
อุ้ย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  มาเลยครับมาเลยครับ อุ้ยกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มาตัวแหละมาดิมาดิกูไม่ยิงหัวแล้วก็ได้มาสิ
นี่เอาวะเอาวะ
เฮ้ยกระดูก ปวดหลัง
เงินจะพอซื้อสไนไหมนะ มีพี่วัม มีคนดูไหมเนี่ย
ไม่มี
อ้าวแต่ทำไมตอนดูมีเห็นอยู่เขียนว่ามุกอะไรนะ
อ้าวนี่กูเปิดไมค์เหรอวะอ้าวนี่กูเปิดไมค์เฉย
มามา
ไป อย่าเพิ่งอย่าบอกจะเพิ่งมาเลยมาเลย
โอ้โหคุณแบบคุณใช้ปืนอะไรอ่ะ
ผมอยากจะบอกนะครับทุกคนคลิปล่าสุดมั้งที่มันบอกว่า มันเล่น Freefire ครั้งแรกในชีวิตอะชีวิต วันนั้นมัน ก่อนที่มันจะลงคลิปอะทุกคน มันเล่นจันดับกับผมอยู่เลย
ตื้อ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  มาทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์มาทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์
ตาดา ตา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 
ตั้ง ice wall ไงวะเนี่ยให้มันติดแบบ
ตา
ติดดินขนาดนั้น
ตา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 
ไว้ว่าเซมูสกลองเด็ก
โอ้เอ็นถึงแล้วในกูเป็นมูด
โอ้โหดูเอาดูเอา
เอ็มโตเซโรเวตู
ดูเอาครับดูเอาครับ
ฮัลโหล
โอเคฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมได้ยินไหม ตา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 
โอ้โดนเสมอแล้วว่า
ตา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 
โอ้ฮ่าฮ่า
ต้องเล่นในโทรศัพท์อะเล่นแบบนี้แบบนี้ไม่ถนัดถ้าเล่นแบบนี้ต้องฝึกอีกยาวอะ อีกยาวอีกไกล เอ้า ตามทันแล้วเหรอ
เอ้า
ไม่เท่าไหร่นะ
เมื่อไหร่อ่ะฮะ นึกว่าไม่ทันเองเหรอ คุณบอกผมไม่เท่าไหร่ คุณมาดวลสไนกับผมดีกว่ามาถ้าคุณบอกผมไม่เท่าไหร่
ปักธงใส่แม่ง
มีเหรอปักธงอ่ะ
หยอกเล่นผมไม่มีหรอกรหัสใหม่ รหัสเก่าก็ไม่มีอยู่ดี
อุ๊ย
เป็นเดียวพอ
โอ้โหแม่งย่อยยับ
เม็ดเดียวพอ ไว้วอชิต
โนบังเกอร์เปล่าโนบังเกอร์เปล่า
ฮะ
โนบังเกอร์เปล่า
กูไม่มีอยู่แล้ว
ผมไม่ใช้อยู่แล้วคุณมาปุ๊บหนีเห็นเลยขาวๆน่ะกูบอกโนบังเกอร์ เฮ้ โอ้โหดูอะดูเอา ดูเอาทุกคนดูเอาดูเอา
โอ้ว่ะ
สไนกับผมไหมฮะ เอาสไนกับผมไหม
แป๊บนึงนะพี่ขอพันยาก่อน ว้ายกูพันยา บอกว่ากูพันยา
เฮ้ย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 
บอกว่ากูพันยาบอกว่ากูพันยา
ใจเย็นใจเย็น โอ้ตามอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ดูเอาดูเอาดูเอาครับดูเอาครับ
มึงไม่บอกอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ โทษน้องชาย